สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบสาม วันอังคารที่ สิบสาม เมษายน มื้อนี้เป็นมื้อสงกรานต์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง สงกรานต์ของพวกพี่น้องเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องเมืองไทยแต่ว่าข่อยนี่ ซอยกันหามมันลู่วิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้ประกอบลู่วิ่งสองคนผัวเมีย ซอยกันหามขึ้นนั่นลิฟต์มาพี่น้องเมื่อยหนักกันหนัก เขาต้องเฮ็ดเองเนี่ยค่ะ ต้องประกอบเอง แต่ว่าลำพังข่อยประกอบเองบ่ได้เรื่องดอกต้องแฟนประกอบ แต่ว่าซอยแล้วจับซอยแล้วบายซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจค่ะได้ลู่วิ่งมาแล้วเดี๋ยวข่อยก็สิได้แล่นลู่วิ่งเจ้าของบ่ต้องออกไปข้างนอกเนาะค่ะ โอ้ยมื้อนี้อากาศประเทศอิตาลีอยู่กาดาเซบ่ค่อยดีเนาะค่ะ ฝนตกเบิดมื้อเด้ค่ะมื้อนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ สเปคมันกะ กะดีอยู่ค่ะ ดีพอๆกันกับโตที่พ่อข่อยซื้ออยู่เยอรมันค่ะ แต่ว่าโตนี่สิถืกกว่าอันโตซื้ออยู่เบอร์ลินเนาะค่ะ โตนี้มันราคา พันสาม พันสามร้อยยูโรเนาะค่ะ เป็นเงินไทยก็เท่าใดเนาะจากหมื่นพันหนึ่งกับสามหมื่นเจ็ดอีกสามร้อยเป็นเงินเท่าใดล่ะ เป็นโตนึงกับสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละพี่น้องเนี่ยกะว่าประมาณเดี๋ยวค่อยกะบ่ทันได้บวกลบคูณหารเนาะค่ะ ว่าเป็นเงินไทยมันสิถึงห้าหมื่นบาทบ่แต่ว่าเกือบเกือบเกือบนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าคุณภาพของอิตาลีเขาเจ้าก็ว่ามันไข่เติบอยู่เนาะค่ะ เทรนเนอร์อีหยังดอกนี่ ค่ะพี่น้องค่ะฝนตกอากาศข้างนอกก็บ่ดีได้เก็บเบาะเข้ามานั่งเก็บเบาะอันอยู่ระเบียงเข้ามาไว้ข้างในย่านมันเปียกเนาะค่ะ อากาศบ่ดีเลย อากาศเหมาะสำหรับการนอนเว้นเนาะค่ะ มื้อนี้นักท่องท่องท่องเที่ยวเพิ่นก็สิบ่ค่อยออก เห็นที่จอดรถว่างเปล่าไหมฮะ ลานจอดรถก็ว่างเปล่า คนสิบ่ออกจากบ้านค่ะ เพราะว่าอากาศบ่ดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> แฟนข่อย แล้วยางเข้ามา แล้วขนอันนี้แล้วเมื่อยหลายแล้วหนักแข้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเมื่อยแห้งเดี๋ยวเราสิไปอัน เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดอันนี้อีกบาดนี้พี่น้องปองไปเจ้าค่ะเดี๋ยวแล้วแล้วสิอันให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องปองไปเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แฟนเป็นผู้อันประกอบข่อยเป็นผู้มาเก็บขยะพี่น้องข่อยสิต้องตัด ตัดอัน ข่อยสิตัดกระดาษเนาะค่ะพี่น้องคะตัดกระดาษให้มันชิ้นน้อยๆน้อยๆน้อยๆเพราะที่สิไปเข้าอันกับอัน คอนเทนเนอร์ได้เนาะค่ะไปเข้ากับอันตู้ตู้เก็บขยะ ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้องคะ ข่อยเลยเอาอันนี่เขามาเก็บอยู่ในโรงรถเนาะค่ะ เอาเขามานั่งเฮ็ดอยู่ในโรงรถแฟนเป็นผู้เฮ็ดอันนั่นอยู่เทิงเฮียนพี่น้องเบิ่งฝนตกมื้อนี้เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่ง บรรยากาศข้างนอก รถก็จอดตากฝนคือเก่า ว่ากี่ขั้นขับเข้านะคะ ว่า ฝนตก ฝนตกเบิดมื้อค่ะอากาศเป็นตานอนเว้นค่ะ พวกเจ้าสงกรานต์แต่ว่าข่อยก็ต้องอั่น เฮ็ดเวียกเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วสิให้เบิ่งเนาะค่ะว่าว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ เขาต้องเฮ็ดชิ้นน้อยๆจังซี่เนาะค่ะตัดชิ้นน้อยๆน้อยๆ จังสิไปทิ้งใส่ถังได้เนาะค่ะ พี่น้องทั้งเมืองไทยสงกรานต์คือสิม่วนแต่เนาะคือสิคึกคืนเนาะค่ะแต่สำหรับคนอยู่นี่ ฝนก็ตกอากาศก็บ่ดีแต่ใครแน่ฝนตกมารถข่อยก็สะอาด เรียบร้อย อากาศหนาวค่ะฝนตกค่ะ อยู่ที่กาดาเซเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งอากาศ ดูอากาศสิคะ รถข่อยตากฝนเกลี้ยงอ้อยห้อย นี่ บ่ต้องล้างยาก เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์บานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลู่วิ่งข่อย แต่ว่าบ่ทันได้ทดลองเบิ่งนะคะแฟนประกอบแล้ว ประกอบเสร็จแล้ว แน่นหนาดีอยู่หรอกค่ะ เป็นตารับน้ำหนักดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเรื่องฟังก์ชันเรื่องอีหยังมันบ่ทันได้ ข่อยบ่ทันได้ทดลองเบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลมแฮงหลายข้างนอก